ทักทายสบายดีพี่น้องพี่ๆ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้อง วันนี้บ่าวโตสิพาพี่ๆ FC ทุกคนมาหาหน่อไม้เด้อพี่น้อง นี่ก็มาหาอยู่บ้านพ่อใหญ่พงเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันพี่น้องว่ามากับอ้ายเพิ่นพี่น้องสร้างเด่นเนาะ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดงานเด้อพี่น้องเพิ่นอยู่ว่าง
ๆ พองานแล้ววานนี้
แล้วแหละ งานแล้วแหละพี่น้องเพิ่นเลยมาอยากมานำเนาะว่าอยากมาหาเบิ่งว่า
โอ้ ห้องน้ำห้าห้อง
ก็เลยพามาหาเด้อพี่น้อง พี่แล้วพี่ได้ ถ้าจะลงไปแล้วลงไปแถวพี่ โอ้ น้องพรบ่อยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้ น้องพรกับพ่อใหญ่พงบ่อยู่พี่น้อง รถบ่าวโตก็สิจอดไว้นี่ละ ฝากรถหน่อยเด้อ ไปอยู่แถวนี้ แล้วเขาก็จอดคือกันเด้อพี่น้อง จอดไว้คือกัน เขามาหาจิรอ ไป
โอ้ หลอกโซ่ใหญ่เลย มันเด็ดว่าจะไปได้ตัวเด้อ เหี้ยอะไรอยู่พวกนั้น
อ๋อ พี่น้อง สร้างดิน พี่ ลงมาแถวพี่ เลาะลงไปแถวพี่เด้อพี่น้อง อ้ายเพิ่นพี่น้อง สร้างเด่น ลองมาหาเบิ่งเพิ่นว่าสิมีอยู่บ่ เพิ่นว่า เป็นจั่งใด อ๋อ น้ำห้วยขึ้นเด้อพี่น้องช่วงนี้
ลงเลย
มื่นบ่
ทางเท่าไหร่ น้องได้พลาดได้หยังดีบ่
ไปซ้ายพี่เป็นหยัง พี่ เดี๋ยวสิมาหาทางพี่เด้อพี่น้อง เลาะไปพุ้นเลย กอหน่อไม้พี่น้องเอ้ย อาโต ลุยน้ำเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้ เห็นอยู่ แหนงมันยังยาวเลย เบิ่งดูพี่น้องมีบ่ บ่มีเนาะ เด้ๆ มีอยู่หน่อหนึ่ง หน่อไม้พ่นได้ เอาได้บ่
อยู่ผ่านเด้อ เอาหน่อไม้แกงกัน
หน่อไม้มื้อแกง บ่อึดนะหน่อไม้ในนี่นะ
ที่จะบ่มีเสียมเนาะ
ลืมเอาเสียมมาพี่น้อง เอาผ้าก็ได้เนาะ เอาแต่ผ้ามาเด้อพี่น้อง
หักเลยบ่ได้นะ นี่กำนอน
ได้อยู่บ่
ที่ผมไปไหน
ได้เลยพี่น้อง หน่อหนึ่งเนาะ หมาน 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 <laughs> เดี๋ยวสิให้อ้ายเพิ่นหาอยู่นี่ก็สิมาหาให้พี่เด้อพี่น้อง มีแต่กอหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้พี่น้อง บ่ได้เอาขากล้องมาอีกพี่น้องมื้อนี้ เจ้า ได้หน่อนี้แฮงใหญ่เนาะ หน่อไม้พ่นเด้อพี่น้อง หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้พี่น้อง ป๊า น้ำใสๆ พี่น้อง น้ำนี่ เด้นี่หน่อไม้นี่
ไปตามน้ำนี่มันยังบ่
ช่างเด่นพี่น้อง โอ้ ลืมเอาขากล้องมาเลย ให้อ้ายเพิ่นลุยก่อนเด้อพี่น้องหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวสิหาซอยกัน มีแต่แนมเบิ่งเด้อพี่น้อง แนมเบิ่งแล้วอ้ายเพิ่นมาเอา หน่อไม้พี่น้องเอ้ย เห็นอยู่บ่ ช่างเด่นลุยก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิหาซอยเพิ่น เห็นอยู่บ่ ได้แหนงมันนี่ ทางหลังนี่ก็แหนงมันยาว แหนงยาว แบบว่าแช่น้ำไปเลยนะพี่น้องมื้อนี้ พี่น้อง มีแต่โงนหินเด้อพี่น้อง อันตราย อันตราย ฮะ งามบ่ เห็นนี่แล้วบ่หน่อไม้อะ เห็นนี่แล้วพี่น้องเอ้ย ถิ่มผ้าเขาได้ เบิ่งผ้าเขาได้
เออ บ่ได้ถอดออกจากกระดาษ
หน่อไม้พี่น้องเอ้ย ลุยโงนหินเลยเนาะ ความงามพี่น้องมื้อนี้ โงนหิน สร้างเด่นครับพี่น้อง เมื่อยแล้ว เริ่มเมื่อยแล้วเนาะ
มีคนมาหาก่อนนะ
หาก่อนเลย
เอาไปก่อนเลย
อ๋อเส้นทางไปพี่น้องเอ้ย ป๊าโธ่เย็นคักอีหลีน้ำพี่น้อง <coughs> โอ้ย
โอ้ หน่อไม้อันนี้บ่ เป็นหน่อไม้บงเลย
เจอหน่อไม้เลยพี่น้องเอ้ย
ได้เท่านี้จะหาหน่อเขาแกงนะ อย่างคนบ่ค่อยหาเนาะ แน่นอนใหญ่เลย พี่น้อง บอกก่อน โอ้ เมื่อก็ต้องได้ซ่อมคือเก่าพี่น้อง ต้อง บอกก่อน ก่อน เจ็บมือ
เดี๋ยวสิไปหาทางพุ้นต่อพี่น้องไป เบิ่งนำพุ้นบัดนี้ เบิ่งคือฝนสิตกอีกเลยพี่น้อง สิได้ส้นป่าเขาสร้างเด่นนี่แหละบัดนี้ เบิ่งคือฝนสิตกพี่น้อง
แห้งแท้พี่น้องเอ้ย ไปไหนก่อนไปไหน
ไปได้ทางพี่แล้ว
อีรอไปทางนี้ก่อน
คือก็หน่อไม้เลยพี่น้อง นี่ เห็นบ่ เอาแล้วกินได้อยู่บ่ มันยาวอะ
เป็นไม้แล้วบ่
เป็นไม้แล้ว นี่ตัวดำๆ นี่ได้ เป็นไม้เลยพี่น้อง ไปทางหน้าต่อ ป๊า พี่น้อง น้ำเลิกๆ พี่น้อง บ่าวโตดลุยมากินนี่ กอหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ป๊า พี่น้อง หน่อไม้พี่น้อง เจอเลย เจอเร็ว หน่อหนึ่งพี่น้อง หน่อสอง เผื่อสิเจอ วางน้ำเลิกๆ เนี่ยพี่น้อง วางผู้เฒ่าเขาบ่กล้าเข้ามา <laughs> วางเป็นแปนเขาเอาหมดเลยพี่น้อง
เป็นแม่ นี่พี่น้องนี่เลย ที่มาเสียมาเนาะ เสียไม่เรื่อง ได้แค่นี้เลยพี่น้อง
พอได้กินเนาะ
มันคนลายบ่อยากคายบ่อยากลาย นี่น้ำไม่ไหลเลยคายลาย เวลาเขาบ่อยากชอบกินน้ำไม้เขาถึงขอเอา ไม้นี้ ต้มครับ
พิลึกเลยพี่น้อง ป้าตัวสิพอแกงเลยแป๊บเดียวนึง
เอาถือกูบอก
อ่ะพี่น้อง อ้ายเพิ่นก็นั่งซ้อมหน่อไม้อยู่บ้านนี่ บ่าวโตดดูดออกมาเลยเมื่อกี้นี้ <laughs> กล้องอยู่ เดี๋ยวพอได้กินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
นี่
ใครก็นอนอยู่ซื่อๆพี่น้องแห้งบ่ได้กินยังไง พาอ้ายเพิ่นมาหาเล็กน้อย ได้หน่อยบ่หลายก็หาด้วย แห้งเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเฮาก็มาฮอด แหล่งท่องเที่ยวเลยเด้อพี่น้องน้ำตกพี่น้องเอ้ย แห่งเซโน วิวงามงามพี่น้อง โอ้โห งามเลยพี่น้องวิวนี่ เพราะว่าน้ำขึ้นเด้อพี่น้องอยู่ผู้ท่วมหมดเลย อ้าวอ้ายเป็นพี่น้อง ล่างหน้า เดี๋ยวล่างหน้า
นั่งบ่ได้ยืน
อ๋อ น้ำเย็นเย็นพี่น้องเลย กลับเนาะบัดนี้เนาะ
เออ
กลับเลยพี่น้องเลย การหน่อไม้กับพ่อได้แกงอยู่หน่อยหนึ่งพี่น้อง กลับพี่น้องบัดนี้เนาะ น้ำตกตาดพี่น้องไป
โอ้สนามแห้งๆครับ สนามไหลแห้ง
น้ำไหลแห้งคักเลยนี่
พอดีแล้วเมื่อเรา
เมื่อยเลยแล้วบัดนี้ไป เดินทางกลับบ้านเลยพี่น้องบัดนี้เนาะ ได้พอได้อยู่หน่อยหนึ่ง พอได้แกงพอได้ต้มอยู่ คือว่าสิได้เป็นกระเป๋าพี่น้องก็บ่ได้แต่เนาะก็ หลายคนมาหาพี่น้อง เลยบ่ได้ พ่อใหญ่พงเพิ่น อ่ะ ทักทาย FC นี่พ่อใหญ่พง
โอ้
ได้ช่วงนี้บ่ ไปไสวะ
สบายดีพี่น้อง
ไปไสวะ มาไส
มาแต่ไปเบิ่งไม้นำเขา
เออ มาแต่เบิ่งไม้
เออ เขาก็ตัดไม้ให้
เฮ็ดหยัง เฮ็ดถ่านบ่
เออ ก็เผาถ่าน
น้องพรไปไสซะ
พ่อคือไปเล่นนำเขาอีกพุ้นล่ะ
เออ น้องพรคือไปเล่น
แล้วก็มาอีก
มาไสกินนี่คือบ่เห็นจ้ะ
ก็ไปเบิ่งไม้แล้ว
เออ ไปเบิ่งไม้
ตัดไม้
อ่ะ อ้ายเพิ่นพี่น้อง <laughs> เมื่อยพี่น้องเมื่อย
พอได้
เห็นหน่อไม้
แกงพอ
พอได้อยู่เนาะ พอได้แกงอยู่เนาะ ใครก็อยู่ซื่อๆ อยู่ซื่อยังบ่ได้หยังเลยเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอลาพี่ๆไปก่อนเด้อพี่น้อง ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีพี่น้อง พบกันคลิปหน้าเนาะ
เอาละบ่ หน่อไม้กระสะบ่